1 2 3 4 5 6 7 8 เลือกนมแบบไหนให้ดื่มแล้วไม่อ้วน ไม่ท้องอืด หรือนมแบบไหนที่เหมาะกับผู้สูงอายุในบ้าน ต้องเลือกดื่มนมอะไรดีนะ คิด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 
Welly Health Your Life สุขภาพดี เวลลี่ช่วยได้
เวลลี่รู้มาว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่ชอบดื่มนมวัว เพราะเชื่อว่าจะทำให้อ้วน เนื่องจากมีไขมันสูงเลยเหมาะกับเด็กๆมากกว่า No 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 เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง เพราะไม่ว่าคนวัยไหนก็ต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์นะครับแต่จะเลือกนมแบบไหนให้ดื่มแล้วไม่อ้วน ไม่ท้องอืด หรือนมแบบไหนที่เหมาะกับผู้สูงอายุในบ้าน วันนี้เวลลี่จะมาบอกให้ฟังกันนะครับ อย่างแรกที่ทุกคนต้องรู้ก็คือ นมมีอยู่2ชนิด 1. นมที่มาจากสัตว์ที่นิยมก็มีนมวัว นมแพะ นมแกะ นมควาย 2. นมที่มาจากพืช เช่น นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ นมแมคคาเดเมีย นมข้าวโพด เป็นต้น เอ๊ะ แล้วนมทั้งสองชนิดนี้มีอะไรโดดเด่นกว่ากันล่ะ เวลลี่จะเทียบให้ดูว่านมจากสัตว์อย่างนมวัว กับนมจากพืชอย่างนมถั่วเหลืองในปริมาณที่เท่ากัน พบว่านมวัวให้พลังงานมากกว่าเกือบ2เท่า แถมในนมวัวยังมีปริมาณโปรตีนและแคลเซียมที่สูงกว่านมถั่วเหลืองอีกด้วย แต่ข้อดีของนมจากพืชอย่างหนึ่งก็คือ มีปริมาณไขมันต่ำกว่านมวัวนั่นเองแล้วจะดีกว่าไหมล่ะ ถ้าเราสามารถเลือกนมที่มีประโยชน์และตรงกับความต้องการมากที่สุด ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดื่มนมแล้วมีอาการท้องอืดท้องร่วง ผายลมบ่อย อาการแบบนี้เป็นอาการของคนที่แพ้น้ำตาลแลคโตสในนมวัวที่เกิดจากภาวะย่อยน้ำตาลแลคโตสบกพร่อง แต่ก็ไม่ใช่การแพ้นมวัวจนดื่มไม่ได้นะครับ ถ้าอาการไม่รุนแรงสามารถดื่มได้ทีละน้อยๆ พร้อมอาหารครับ แต่ถ้าเป็นเยอะๆ เวลลี่ขอเสนอนมจากพืชที่มีให้เลือกอีกหลากชนิด หรือจะเป็นนมจากสัตว์แบบไม่มีน้ำตาลแลคโตสก็ได้นะ ส่วนสาวๆ ที่อยากมีผิวพรรณสดใสสุขภาพดี แถมควบคุมน้ำหนักได้ แนะนำนมชนิดแรกที่นิยมมาก อย่างนมถั่วเหลือง เพราะมีสารไอโซฟลาโวนจากถั่วเหลือง ช่วยฟื้นฟูสภาพผิว กระตุ้นการผลิตคอลลาเจน หรือจะเป็นนมอัลมอนด์ที่มีวิตามิน B1 B2 และ B3 กระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดี ส่งผลให้ผิวของสาวๆ สุขภาพดี แถมนมจากพืชยังมีแคลอรี่ต่ำ เหมาะกับสาวๆ ที่ใส่ใจในรูปร่างด้วยนะ ถ้าอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงวัยในบ้าน ต้องเลือกดื่มนมอะไรดีนะ คิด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  ซึ่งนมที่เหมาะกับผู้สูงอายุก็คือนมวัวชนิดขาดมันเนย เพราะว่าในน้ำนมวัวมีแคลเซียมสูง ซึ่งเป็นสารอาหารที่ผู้สูงวัยต้องการนำไปใช้บำรุง และฟื้นฟูกระดูกภายในร่างกายที่เสื่อมสภาพตามวัย รวมทั้งยังมีวิตามิน D3 ที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมได้ดีกว่านมจากพืช แถมยังมีโปรตีนสูง ซึ่งร่างกายจะนำโปรตีนนี้ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงนั่นเองตอนนี้รู้กันแล้วว่าการดื่มนมถูกวิธีจะทำให้สุขภาพดีดีใช่ไหมครับ แต่การเลือกซื้อนมก็ควรสังเกตวันผลิตและวันหมดอายุ แล้วก็เลือกซื้อให้พอดีกับความต้องการ ถ้าดื่มครั้งละไม่มาก ก็เลือกขวดเล็กก็พอ เพราะถ้าเราดื่มไม่หมดแล้วแช่ตู้เย็นนานๆ นมอาจจะเสียก่อนวันหมดอายุที่ระบุไว้ก็ได้นะครับ นม UHT หรือนมแบบกล่องสามารถเก็บโดยไม่ต้องแช่เย็นได้ 6-9 เดือน ส่วนนมแบบพาสเจอไรส์ต้องแช่เย็นทันทีเก็บได้ไม่เกิน 10 วันครับ เห็นไหมว่าการดื่มนมมีประโยชน์กับคนทุกเพศทุกวัย แค่เรารู้จักเลือกดื่มให้ถูกวิธี พร้อมกับรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ การออกกำลังกายเป็นประจำ ก็ช่วยให้ร่างกายมีสุขภาพดีๆนะครับ ตอนนี้เวลลี่พูดเยอะจนคอแห้งแล้วนะครับ ขอตัวไปดื่มนมเติมพลังหน่อย แล้วมาเจอกันใน EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และกดติดตาม The Selection กันด้วยนะครับ1 2 3 4